องการ
สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับ โอ้
อาจารย์ดีภาคา
มาเบิ่งบรรยากาศในวัดนะครับตอนนี้
พี่น้อง
บ่หันมาบ่ได้
ได้ทำบุญมหากฐินขึ้น
นะครับ
เพื่ออุทิศกุศลหา
มาบุญมหากฐินนำกัน
คุณพ่อแดง คุณแม่ปาน ประเสริฐสัง ปู่ทองยาหมา ภาคะ ผู้เพิ่นล่วงลับไปมื้อนี้ ศรัทธาญาติโยม
สลากไข่ปลาครับ เย็นนี้มีสลากไข่ปลาครับ
ทางไกล ได้มาร่วมทำบุญนำเนาะ ต่อไปจักหน่อยจะเปิดสลากไข่ปลาการกุศลทางวัดเฮา
นี่ครับ มีสลาก
เพื่อหาเงินสมทบเฮ็ดหลังคาอุโบสถ ที่มันผุมันพังเนาะพี่น้องเนาะ มันรั่ว นกพิราบโหหลาย อุโบสถเฮาหลังคารั่ว เลยสิบูรณะใหม่ เจ้าภาพก็เลยจ้างหมอลำคณะสาวน้อยเพชรแพงมาให้พี่น้อง
สมทบนะครับ
เป็นการกุศลซอยทางวัดเฮา
หลังคาใหม่ครับ
โดยท่านประสงค์คนละ 100 บาทเนาะ เมื่อคืนไปทำบุญรับ
เจ้าภาพ
150 บาทที่พี่น้อง โอ้ คนไปชม
พ่อจันดีนะครับ กับคุณแม่ทองการนะครับ เพิ่น
ผู้ใดมา
เป็นเจ้าภาพงานมหากฐินนะครับ ในครั้งนี้เพิ่นได้จ้างนะครับ ทีมงานเฮา มางานฉลอง
ทางวัดเฮา
มหากฐินนะ
ในการทำบุญบูรณะอุโบสถ
พี่น้องเจ้าภาพ
วัตถุปัจจัยพี่น้อง
สาธุอนุโมทนาบุญนำอีพ่อจันดีกับอีแม่ทองการนำเด้อครับ ขอให้ได้บุญหลายๆ ครับ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ
เนาะ สร้างแต่ปี พ.ศ.
มีจิตใจศรัทธานะครับ
30 ปานนี้ก็ฮั่ว มีสะดุดสุขภาพเป็นธรรมดา ปีนี้พี่น้องมา
บรรยากาศในวัดก็ร่มเย็นครับพี่น้องครับ ฝนเพิ่นมีแผนผังวัดพุ่น
เดี๋ยวญาติโยมพี่น้องอยากขึ้นไปกราบหลวงพ่อทันใจ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อมหาศิลา ผู้มานั่งปกเนาะ อาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง หลวงพ่อจริยันวัดป่าวังน้ำเย็น มานั่งปกวางวันที่ 13 14 มกราคมปีที่ผ่านมาปีนี้เนาะ ปีนี้เพิ่งผ่านมา หลังจากฉลองอุโบสถแล้ว เฮาก็ได้มีพระพ่อทันใจ ให้พี่น้องได้กราบไหว้ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของญาติโยมพี่น้องเฮา นี่ FC และหลายๆ คนก็มาจับภาพมาเบิ่งสถานที่วัด การวาระของเฮามื้อนี้ ก็ขอเจริญพรชื่นชมนำพี่น้อง ชุมชนเฮากันนี่ ก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาสู่สถาน
เพิ่นมีป้ายบอกตลอดเลยครับว่าหม่องนี้คือหยัง
ญาติโยมนี่เป็นกราบพระขอพร
ศาลาการเปรียญ
บน
ตอนนี้ทีมงานแดนเซอร์ครับ พักอยู่ในศาลาการเปรียญ
ทางด้านทิศ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งวิหารนะครับพี่น้อง
เนาะ โยมเข้ามาอยู่ทางด้านซ้ายมือเฮา ที่เป็นอุโบสถ ทางซ้ายมือเฮาเป็นอุโบสถ แล้วก็มีเป็นวิหารหลวงพ่อทันใจ
พ่อทันใจ
พี่น้องไปกราบขอพรได้เนาะ เฮ็ดหยังเป็นทันใจ เฮ็ดหยังบ่ของบ่พา ลาบรื่นดีเนาะพี่น้อง โอ้
องค์ขาว
มีสุขใจข้าของพระสงฆ์หมอลำเนาะ สำคัญเด้อ ขอบคุณเด้อ พยายามภาพมันไปซ้ำ
พี่น้อง
หมอลำใหญ่เนาะ อันนี้หมอลำเกศสุขชัย
นี่ผมกราบแล้วนะครับพี่น้องครับ
มาเบิ่งสถานที่หมอลำนำมื้อนี้ พี่น้องป้องปายเฮาจะได้ดีเด้อ พ่อญาติแม่โยม
พาขึ้นมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ
เบิ่งซอยกันเนาะ สถานที่วัดเฮา ห้องน้ำเฮาก็ดูแลซอยกันเด้อ อันนั้นก็ล้นปิดซอยพ่อแล้ว มันปล่อยมันล้นดีเด้
โอ้
เพราะว่ามันสิได้ทางอื่นบ่ไหล
งามครับพี่น้อง
น้ำบ่ไหลเนาะ ตัวนี้ไหลแล้วก็เต็มห้องน้ำ
มาเบิ่งครับ อันนี้เป็นพุทธประวัติครับ ตอนเจ้าชายสิทธัตถะประสูตินะครับ
น้ำบ่พอใช้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำบ่พอใช้ คนก็จะมาบวช
ภาพต่อมานี่ก็คือตอนองค์ชายสิทธัตถะนะครับ ไปพ้อ เสด็จออกประพาสนะครับ รอบวังแล้ว
มันล้นปิดซอยกันเด้ มันล้นปล่อยถึงเนาะ
พระอินทร์นะครับ สั่งให้เทวราวิสุกรรมทั้งสี่นะครับ มาจำแลกแปลงกายเป็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย แล้วก็นักบวชนะครับ เพื่อให้องค์ชายเกิดความเบื่อหน่ายนะครับ หาทางพ้นทุกข์ต่อไป นี่คือตอนตัดสินใจหนีออกนะครับ ส่งหมากคันธกะกับนายชนะนะครับ ไป หยังล่ะ ออกเสด็จออกบวชนะครับ นี่ เป็นวันและเวลา ตั้งแต่ประสูติจนปรินิพพานครับ
เป็นการทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ ได้บุญเบาซ้ำเบาก็ดีกว่าเฮาซื่อๆ มื้อนี้มาซอยทางวัดของเฮา
ร่มเย็นครับพี่น้อง วิหารใหม่ เป็นไม้
จำพูดได้ว่า
ประตู
เอา อยู่ดีมีแฮงเด้อ เซา เซาแล้ว เซาแล้วบัดนี้ ยิ้มแล้ว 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 เซาแล้วบัด เอา อยู่ดีมีแฮง 100 ปี 1,000 ปี บัดบ่ห่วงดอกนะ คุณพ่อ
บรรยากาศ
กลสกุลหงส์เนาะ ลูกชายเกโชคสายจนหงส์ นำพ่อหมู่หมอลำ เวทีหมอลำใหญ่
วัดตาลวนาราม
แต่ว่าเบิ่งหมอลำใหญ่ โอ้ ตั้งเวทีเฮาไว้คือกันละเนาะ เกโชคชัยต่อไปสิดังโด่งดังคือกันนะฮะ เอา ฮะ เดี๋ยวจะหาว่า เดี๋ยวจะเอาอยู่บ้านหนองหวายมาเนาะ
อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้อง
ไปบุญมาจากก่อนบ่ว่าเฮาแบบ
คืนนี้พ้อกันครับพี่น้องครับ
มีแต่หลอดน้อย เป็นบุญเลยข้าว
วัดตาลวนาราม
ไปก่อน
อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาม่วน
มาเที่ยวกันในงาน ดูแลนำกันห้องน้ำ โดยเฉพาะแล้วศรัทธาญาติโยมพี่น้องสายบุญเฮา ร้านค้าเพิ่นก็ โอ้ อาหาร
หลวงพ่อเพิ่น
ก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ก๋วยเตี๋ยวทาง
ให้เพิ่น
ศาลารับรองเฮาเนาะ
ก็บรรยายสู่ฟังกันแล้วกัน
พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวมาจากพี่น้องทางร้อยเอ็ดเฮา สายบุญเพิ่นได้มา
นี่โรงทาน
ให้พี่น้องกินในราคาถูกพิเศษ
โอ้ บ่แม่น
ใจบุญอาจารย์
เป็นร้าน
พัชระ อาจารย์โย เป็นสายบุญอาจารย์โยมา
ก็เถิดเข้าไปหลายๆ
ไปซอยส่งเสริม
นี่ ครั้งนี้นะครับ กฐินครั้งนี้นะครับ สมทบทุนนะครับ สร้างหลังคาใหม่นะครับ เปลี่ยนหลังคาอุโบสถใหม่
อเนกประสงค์เฮาจะได้พร ได้เข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวหิวข้าว พอวันนี้วัดเฮามีโรงทานเนาะเนาะ
โอ้ มีโรงทาน
เป็นหยังหลวงพ่อมีโรงทานเนาะ ว่าซั่นว่าบางบ่อยมากคือหลายก็จะล้นเหลือ เพราะว่านี่กฐินเนาะ เป็นกฐินรวมญาติของเพิ่นได้มาตั้งวงให้เฮา ตอนนี้ท่าน ผอ. โอ้
จับจองพื้นที่นะครับ
เกียรติศักดิ์ ประเสริฐสรรเนาะ ผอ.
คุณพ่อกรรชัยก็เบิ่ง
ชุมชน
ทางถ่ายคลิปเบิ่งบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
หนองหลวงเนาะ
เสื้อดำๆ
มา โอ้ย มื้อนี้จะได้พรเด้อ ท่าน ผอ. เฮาไปดูแลเด้อ แด่เด้อ โต๊ะไปทางหน้าเพิ่นละ
สำหรับคลิปนี้ก็
ไปให้เพิ่นไปนั่งตั้ง
มาเบิ่งบรรยากาศในวัดครับพี่น้องครับ
พนมรุ้งไปใส่นอลูกศิษย์หลวงพ่อ
หลังจากนี้ก็สิได้พักผ่อนนะ เพราะกันว่าสิพักผ่อนก็คือเอาอีกคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยพ้อกันอีกยามแลงอีกคลิปหนึ่งกันแล้วกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋นอรรถพล ลำเพลิน Official ครับ ขอบคุณทุกติดตามครับ ขอบคุณทุกการ
ใจนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน คืนนี้พ้อกันครับพี่น้องครับ สอดแจ้ง สอดแจ้งนำกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอยู่ดีมีแฮง
ที่หลัง
อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง
กลับไปสิมีโชคมีชัยพี่น้อง เป็นหยังบ่ของบ่ค่า
ใจดีกับ
ราบรื่น สมความปรารถนาพี่น้องเฮา
งานแรก ของร้อยเอ็ด
มาบ่มาลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานี่ ร่วมทำบุญ
ฝากพี่น้อง
สลากไทยปลาการกุศลของวัดตาลเราวันนี้
วัดตาล
พัดลมตัวละ 20 บาทพี่น้องเนาะ
อำเภอเสลภูมิ
มีทีเดียวเนาะ หม้อหุงข้าว
โอเค พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
เป็นเตาไมโครเวฟ